สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดพะเยา ประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา นายชุติเดช มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา พร้อมด้วย นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายแพทย์สุประชัยบุญอำพันธ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาร่วมเปิดเผย ข้อมูลสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดพะเยา ต่อสื่อมวลชน ภายหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ครั้งที่ 12/2564 ว่าสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดพะเยา ระลอกใหม่เมษายน ถึงวันที่ 26 เมษายน 2564 พบผู้ป่วยสะสมติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 76 ราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพะเยา 56 ราย และรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงราย 2 ราย กลับบ้านแล้ว 18 ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยรายใหม่จำนวน 4 ราย อำเภอภูกามยาว 1 ราย อำเภอเมือง 1 ราย และอำเภอดอกคำใต้ 2 ราย พบผู้ป่วยสะสมในทุกอำเภอ ดังนี้ อำเภอเมือง 35 ราย อำเภอจุน 11 ราย อำเภอเชียงคำ 9 ราย อำเภอดอกคำใต้ 9 ราย อำเภอปง 4 ราย อำเภอภูซาง 3 ราย อำเภอแม่ใจ 2 ราย อำเภอเชียงม่วน และอำเภอภูกามยาว อำเภอละ 1 ราย และอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง 1 ราย ทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อระดับจังหวัด และระดับอำเภอ ตำบล จังหวัดพะเยา ได้มีการติดตามผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดพะเยาทุกราย และจากรายงานสอบสวนโรค ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 พะเยา พบว่ามีการติดเชื้อในครอบครัวจำนวน 11 ครอบครัว และผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น 31 ราย และมีการติดเชื้อในชุมชน 2 แห่ง พบผู้ป่วยจำนวน 3 ราย ได้มีการติดตามกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกราย ให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 และกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 14 วัน หากมีอาการไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือระบบทางเดินหายใจอย่างหนึ่งอย่างใด ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที พร้อมแจ้งประวัติเสี่ยง และกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ จะได้รับคำแนะนำให้มีการเฝ้าระวังอาการตนเองเป็นเวลา 14 วัน หากมีอาการไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือระบบทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้รีบไปตรวจทันทีที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สำหรับจำนวนเตียงของโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพะเยาทั้ง 9 อำเภอ สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 171 เตียง มีผู้ป่วยนอนพักรักษาตัว 56 เตียง จำนวนเตียงว่าง 115 เตียง ในจำนวนนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม ในอาคารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยา สามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 33 เตียง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย ให้จังหวัดพะเยานำมาให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุก หาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา อำเภอจุน อำเภอเชียงคำ และอำเภอดอกคำใต้ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2564 และผู้เข้ารับการตรวจคัดกรองจำนวนทั้งสิ้น 1,824 ราย ผลการตรวจพบการติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 3 ราย อำเภอเมืองพะเยา 1 ราย อำเภอดอกคำใต้ 2 ราย รอผลตรวจของพื้นที่อำเภอดอกคำใต้อีก 445 ราย อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน